สวัสดีครับ วันนี้โค้ชภูมิจะมาแนะนำท่าออกกำลังกายง่ายๆ ที่สามารถเล่นอยู่กับบ้านได้นะครับ วันนี้จะมีท่าอะไรบ้างนั้นนะครับ เตรียมไปชมกันเลยครับ ท่าแรกนะครับเป็น one arm row นะครับ จะได้กล้ามเนื้อหลังนะครับ บริเวณสะบักนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวอุปกรณ์นะครับ เจ้า power block นะครับ อย่าลืมนะครับ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สามารถปรับระดับน้ำหนักได้นะครับ ตั้งแต่ 10 ปอนด์จนถึง 50 ปอนด์กันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ ครูภูมิใช้ 15 ปอนด์นะครับ เบาๆดูก่อนนะครับ ในการจัดท่านะครับ ถ้ามีโซฟาก็เล่นตามครูภูมิได้เลยนะครับ จัดท่าคือพยายามทำให้ตัวนะครับท่อนบนนะครับ ขนานพื้นมากที่สุดนะครับ แล้ว row ด้วยการจับอุปกรณ์ power block นะครับ และดึงไปด้านหลัง ให้ศอกผ่านลำตัวไปแบบนี้นะครับ และเกร็งหลังไว้ มาครับเล่นไปพร้อมกันเลยฮึบ ทุกครั้งที่ออกแรงนะครับ ให้หายใจออกนะครับ ผ่อนแรงแบบนี้หายใจเข้า ออกแรงหายใจออก ผ่อนแรงหายใจเข้านะครับ แบบนี้นะครับ เรื่อง นะครับ การใช้น้ำหนักเท่าไหร่จำนวนครั้งเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับเป้าหมายนะครับ แล้วก็ความสามารถนะครับของแต่ละคนนะครับ เล่นด้านขวาแล้วแล้วก็สลับด้านซ้ายนะครับ นับเป็น1เซตนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวท่าต่อไปนะครับ ไปชมกันเลยครับ ท่าที่2นะครับ จะเป็นกล้ามเนื้อหลังเช่นกันนะครับ เมื่อกี้นี้เราเล่นทีละข้างนะครับ เดี๋ยวครั้งนี้เราจะเล่นพร้อมกันนะครับ ความยากคือการจัด position ร่างกายนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีโซฟานะครับ รอบนี้ดูท่ากันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ให้จัดนะครับ ให้เรา ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะครับ แบบนี้ปึ๊บทำตัวให้ขนานพื้นนะครับ เกร็งหลังเกร็งหน้าท้องนะครับ ก้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็จับสองข้างนะครับ แล้วก็ดึงแบบนี้ หายใจออกปึ๊บหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้นะครับ มาครับมาชมกันครับ ปึ๊บนะครับ ความพิเศษของเจ้า powerblock นะครับ สามารถจับได้นะครับ สองข้างในเวลาเดียวกัน อันนี้คือความพิเศษของเจ้า powerblock ด้วยนะครับ มาครับดูท่ากันฮึบเหมือนที่ผมสอนนะครับ ยืนฮึบ นะเกร็งหลังหลังตรงนะครับ ก้มตัวเล็กน้อยและดึงลง ฮึบใช่เป็นไงบ้างครับ หายใจออก หายใจเข้า และหายใจออก แบบนี้ครับท่าที่2อันนี้จะได้กล้ามเนื้อหลังเช่นกันนะครับ ไปชมท่าที่3กันครับ มาถึงท่าที่3กันแล้วนะครับ ที่ครูภูมิจะแนะนำนะครับ กับเจ้าอุปกรณ์ power block นะครับ จะเป็นท่าหลังแขนนะครับ จะเล่นคล้ายๆท่า one arm row ท่าแรกนะครับ มาดูกันครับว่าเล่นยังไงนะครับ เราจัดท่าเหมือนท่าแรกเลยนะครับ ท่า one arm row นะครับท่าแรกเราจัดท่านะครับ position เหมือนเดิมนะครับ พยายามให้ตัวขนานพื้นมากที่สุดนะครับ ท่าแรกเราดึง row ไปด้านหลังแบบนี้นะครับ ท่านี้เราหนีบศอกชิดตัวนะครับ และเหยียดแขนออกไปด้านหลังแบบนี้นะครับ ท่านี้จะเรียกว่าท่า kick back นะครับ มาเล่นพร้อมกันเลยครับ ปึ๊บจับอุปกรณ์มานะครับหนีบศอกชิดตัว และเหยียดแขนไปด้านหลังปึ๊บ จะรู้สึกนะครับเกร็ง นะครับบริเวณหลังแขนมากเลยท่านี้จะได้ เป็นกล้ามเนื้อต้นแขนด้านหลังนะครับหรือว่าไตรเซปนะครับที่เรารู้จักกัน อันนี้จะเป็นท่าง่ายๆนะครับของวันนี้นะครับผมหวังว่านะครับ3ท่าออกกำลังกายของเราวันนี้นะครับกับเจ้าอุปกรณ์ power block นะครับจะมีประโยชน์กับคนที่ชมอยู่แน่นอนนะครับส่วนวันนี้นะครับครูภูมินะครับขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ